สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD นะฮะ วันนี้จ่าก็ ไม่มีเวลาอัดคลิปนะฮะ แล้วก็ หมายถึงว่าอัดคลิปที่ทำงาน เพราะว่างานยุ่งมาก แต่ยังหาโอกาสที่จะมาคุยได้ตอนขับรถกลับบ้าน รู้ว่าทุกคนคงเป็นห่วงนะฮะ ว่าจ่าเอ้ยขับรถอันตราย มานั่งอัดคลิปทำไม แต่คือว่าไม่ต้องกลัวฮะจ่าจะไม่มองหน้าจอนะฮะ จ่ามีที่ เสียบไอ้ติดกับกระจกหน้ารถฮะ เพราะฉะนั้นขอบคุณทุกความห่วงใยจากพี่ๆน้องๆทุกคนนะฮะ แล้วก็แม่จ่าเคยมาสะกิดจ่าใน Facebook แล้วฮะว่าลูก อย่าไปเล่น อย่าไปเล่นโทรศัพท์ช่วงขับรถมันอันตราย จ่าเข้าใจความเป็นห่วงจากคุณแม่ดีฮะนี่จ่าจะไม่มองกล้องนะฮะ วันนี้จ่าจะมาพูดอะไรเหรอฮะ โอเคง่ายมากเลย เมื่อ2 หรือ 3 วันก่อนจ่าได้โพสต์ รูปโลโก้นะฮะ โลโก้ของ กองทัพอเมริกา และทุกคนก็มีคำถามกันเยอะแยะเลยฮะ ว่ามันมีอะไรยังไง มีกระทรวงมาจากไหนอะไรยังไง โอ้โห นะฮะ มันก็ เป็นข้อมูลที่ดีมากนะฮะ เรากลับไปคุยกับสิ่งที่เราคุ้นเคยกันก่อน คือเมืองไทยเนี่ย ถ้าเรานึกถึงเมืองไทยว่ากองทัพมีอะไรบ้าง เราก็จะรู้เลยทันทีว่ามันมีทั้งหมด3กองทัพด้วยกัน อย่างที่เราได้รู้กันนะฮะว่ามีกองทัพอะไรบ้างก็คือ 1 กองทัพบก 2 กองทัพเรือนะฮะ และก็3กองทัพอากาศ ของเมืองไทยนะมีอยู่3กองทัพนะ แต่ของอเมริกานี่ฮะ นั่งคิดไปคิดมาแล้วเนี่ยเพิ่งนับได้เหมือนกันนะจากก็ยังมานั่งนับดูเฮ้ยมีทั้ง6กองทัพเลยนะฮะ จ่าก็โอ้มันมีเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมีทั้งหมด ก็อย่างที่จ่าได้พูดไปฮะมีทั้งหมด6กองทัพด้วยกันครับก็ตามมาแล้วกันฮะว่าจ่าจะพูดว่ามีกองทัพอะไรบ้างนะฮะ1กองทัพบกมีเมืองไทยมีอเมริกาก็มีนะฮะ2กองทัพเรือ มีเมืองไทยมีอเมริกาก็มี3กองทัพอากาศนะฮะ เมืองไทยก็มีอเมริกาก็มีนะฮะแล้วคราวนี้ อีก3กองทัพที่จ่าจะพูดถึงเนี่ย เมืองไทยไม่มีนะฮะ งั้นเราเริ่มไปก่อนแล้วกัน เอ้ย กองทัพมีสินาวิกโยธินไงนาวิกโยธินเมืองไทยมีแต่มันไม่ได้เป็นกองทัพของเขาหรือว่าจ่าพูดผิดไม่รู้ถ้าพี่น้องคนไหนฟังคลิปนี้จ่าพูดผิดไปพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยนะฮะจ่าพูดผิดไปขออภัยด้วยนะฮะ ตามความเข้าใจของจ่าก็คือว่านาวิกโยธินเมืองไทยเนี่ยก็คือ กองทัพเรือนั่นเอง ตายห่าละถ้าจ่าพูดผิดไปจ่าขอโทษด้วยนะฮะจ่าอาจจะเข้าใจผิดๆนะฮะ จ่าขอพูดถึงของอเมริกาแล้วกันฮะ อเมริกาเขามีกองทัพนาวิกโยธินของเขาเองเลย นะฮะมันไม่ขึ้นกับทหารเรือไม่ยุ่งอะไรกับทหารเรือ อ้าวแต่ทุกคนก็จะถามว่าอ้าวจ่า แต่ไอ้ป้ายนาวิกโยธินหรือว่าโลโก้ของเขาเนี่ยหรือว่าป้ายตาประทับเนี่ยมันเขียนว่า Department of Navy หรือว่ากระทรวงของทหารเรือ แต่ว่าเป็น Marine อ้าวสรุปมันไม่ได้ขึ้นนี่เข้าใจครับ คือเหตุผลมันเป็นอย่างนี้ครับ กระทรวงไอ้ นาวิกโยธินของกองทัพอเมริกาเนี่ยยังไม่ใหญ่พอที่จะเป็นกระทรวงของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นถึงขึ้น กับกระทรวงกองทัพเรือแค่นั้นฮะ แค่ขึ้นกระทรวงกับกองทัพเรือแค่นั้นจริงๆฮะ แล้วที่เหลือเนี่ยไม่ว่าจะเป็น บัตเจ็ตหรือว่าเงินแต่รายปีที่กองทัพแต่ละกองทัพจะได้ก็คือเป็นเงินของเขาไปเลยการอาวุธหรือว่าพล หรือว่าคนที่ทำงานในกองทัพต่างๆก็เป็นของกองทัพนั้นๆไปเลยกองทัพเรือก็กองทัพเรือกองทัพนาวิกโยธินก็กองทัพนาวิกโยธินมันแค่ขึ้นกับกระทรวงเท่านั้นนะฮะ สรุปเข้าใจกันแล้วนะฮะมันแค่ขึ้นกระทรวงเฉยๆ แล้วคราวนี้เราไปที่กองทัพที่ต่อไปนะฮะกองทัพต่อไปก็คือ Coast Guard กระทรวงไอกองทัพ Coast Guard นะฮะกองทัพที่5นะฮะ และกองทัพน้องใหม่ไฟแรง ที่ทุกคนคงตื่นเต้นและอยากจะดูว่ามีผลงานหรือว่ามีอะไรให้น่าสนดูหรือว่าน่าสนใจนะฮะ นั่นก็จะเป็นกองทัพ Space Force นะฮะSpace Force เป็นกองทัพน้องใหม่ไฟแรง มันก็จะ มีบทบาทนิดหน่อยตอนนี้นะฮะ ทุกคนเข้าใจกันแล้วตอนนี้ว่ากองทัพอเมริกามีทั้งหมด6กองทัพด้วยกัน คราวนี้เรามาทำความเข้าใจให้ลึกๆอีกนิดหน่อยนะฮะ แล้วเราจะได้เข้าใจกันว่ามันคืออะไรมันคืออีหยังโอ้มันคือไอหยังเนาะใครหู้เหมือนกัน <laughs> โอเค กองทัพบกขึ้นกับกระทรวงกองทัพบก กองทัพเรือขึ้นกับกระทรวงกองทัพเรือ กองทัพอากาศ ขึ้นกับ กระทรวง กองทัพอากาศ ส่วนนาวิกโยธินเราพูดไปแล้วเราอธิบายไปแล้วขึ้นกับกระทรวง กองทัพเรือ ครับผม โอเค โคสการ์ดอีกกองทัพที่5นะฮะ ใครรู้หรือเปล่าฮะว่าขึ้นกับกระทรวงอะไร ตื้อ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  ตื้อตื้อโอเคเฉลยครับก็คือขึ้น กับกระทรวง จ่าลืมไปละ ใครรู้เขียนด้วยฮะ ถ้าจ่าจำไม่ผิด ขึ้นกับกระทรวง Homeland Security Department หรือเปล่า โอ้ยถ้าจ่าจำผิดนี่จ่าต้องแบบแย่มากๆเลยอะ แต่จ่าฟันธง 100% จ่าเชื่อว่าขึ้นกับกระทรวง Homeland Security Department นะฮะ ถ้าผิดไปจ่าขอกราบอภัยแต่จ่า 100% <laughs> อ้าว เพิ่งรู้นะว่ากล้องล้ม <laughs> เพราะว่าไม่ได้ดูกล้องนะฮะเลยไม่รู้ว่ากล้องล้มนะฮะ และกองทัพ ที่6ก็คือ Space Force นะฮะ กองทัพอวกาศหรือนอกโลกนะฮะ ขึ้นกับ กระทรวง กองทัพบก เอ้ย ไม่ใช่ ขึ้นกับกระทรวงกองทัพอากาศนะครับผม ครับ โอเคครับหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นข้อมูลใหม่ๆหรืออาจจะเก่าก็ได้อาจจะรื้อฟื้นสำหรับคนบางคนที่ไม่เคย ได้เรียนรู้ข้อมูลเหล่านี้นะฮะยังไงหวังว่าอาจจะเรียนรู้แลกเปลี่ยนความคิดมุมมองกันได้นะครับ ยังไงวันนี้ชอบไม่ชอบคลิปยังไงอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดแชร์แล้วยังไงเดี๋ยวจ่าเจอกันพรุ่งนี้แล้วก็เดี๋ยวมาแวะมาคุยกันอีกครับวันนี้จ่าขอลาครับสวัสดีครับผม